และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกับผมนายกมลพันธ์จันทร์สุขรหัสนักศึกษา 651110709ครับ
ดิฉันนางสาวพรรพษา เวหน รหัสนักศึกษา 6511107008 ค่ะ
ดิฉันนางสาววรกานต์ รักจุล รหัสนักศึกษา 012 ค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมก็จะมาสรุปเนื้อหาวิชานโยบายและการบริหารคุณภาพการศึกษานะครับครับสำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็คือขั้น การบริหารเป็นการศาสตร์และ ศิลป์ ศิลป์ นักศึกษาเข้าใจว่าอย่างไรครับ ครับในความหมายของผมนะครับ ด้านศิลป์นะครับจะเน้นการพัฒนาทางด้านวิชาการและความรู้ทางด้านศาสตร์ในการ บริหารและ บริหารหรือ ทั้งการ องค์กรหรือธุรกิจครับต่อไปนะครับการบริหารด้านศิลป์นะครับจะเป็นการใช้ศิลปะและการสร้างสรรค์เพื่อให้การบริหารนะครับ มีนวัตกรรมและมีความอ่อนเยาว์มากขึ้นครับ ต่อไปนะครับข้อที่2นะครับก็คือจงวิเคราะห์นำเสนอสาระสำคัญแนวคิดทฤษฎีตาม ทางการบริหารจัดการแต่ละยุคพอสังเกตนะครับครับเราเริ่มต้นกันที่ยุคแรกเลยนะครับก็คือยุคคลาสสิกนะครับนักบริหารจัดเป็นมักใช้แนวคิดที่มุ่งเน้นการจัดการและ ควบคุมการทำงานนะครับโดยมีบทบาทในการตัดสินใจว่า และมีการควบคุมครับก็คืออธิบายในความหมายของผมนะครับก็คือ ในยุคคลาสสิกนะครับจะเน้นคนเป็นสำคัญครับโดยไม่สนว่าเขาป่วยหรือเขาไม่สบายนะครับก็เลยใช้งานเหมือนมองคนเหมือนเครื่องจักรแบบนี้ครับครับต่อไปนะครับก็เป็นยุคสมัยใหม่นะครับก็คือนักบริหารจัดการและนักเศรษฐกิจนะครับ มุ่งพัฒนาแนวคิด รวมผสมระหว่างทฤษฎีคลาสสิกและแนวคิดสมัยใหม่นะครับที่มีความสำคัญการส่งเสริมและความรับผิดชอบครับก็คือในยุคนี้นะครับก็จะมองคนแตกต่างจากยุคแรกนะครับเพื่อมาเห็นคุณค่าของคนมากยิ่งขึ้นครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อ 2.3 ครับการจัดการยุคปัจจุบันนั่นเองครับ ครับการจัดการยุคปัจจุบันนะครับความแนวคิดเชิงสถานการณ์นะครับก็คือ มีแนวคิดสำคัญ ที่ผู้บริหารมุ่งเพื่อปรับตัวต่อสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาเช่นการบริหารแบบยืดหยุ่นการตอบสนองต่อสถานการณ์ การบริหารทรัพยากรอย่างเฉพาะเจาะจงครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการบริหารเชิงระบบครับ การบริหารจัดการมุ่งเน้นที่เข้าใจและจัดการระบบทั้งหมดขององค์กร เช่น มุ่งเน้นที่ระบบการควบคุมภาย ตังคยภาพ การความร่วมมือเป็นสำคัญครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่ 2.3.1 นะครับ ในยุคแนวคิดทางปริมาณครับ การบริหารจัดหมวดหมู่มุ่งพัฒนาใช้ข้อมูลปริมาณและวิเคราะห์ปริมาณเพื่อตัดสินใจและจัดการ ซึ่งวิเคราะห์ข้อมูลการใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นและวางแผนตัดสินใจในทางปริมาณนั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในยุคการจัดการโลกาภิวัตน์นะครับ การบริหารจัดการต้องปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีผลต่อทั้งองค์กร ทั้งมิติทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เช่น การยืดหยุ่นและการปรับตัวในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าสู่การบริการครับ อันนี้ในยุคนี้นะครับ เริ่มมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามามีส่วนร่วมไปในยุคโลกาภิวัตน์นั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือยุคปัจจุบันของเราเองครับ หรือว่ายุคดิจิทัลนะครับ การบริหารจัดการต้องมีการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี และการใช้ข้อมูล เช่น การทำการตลาดแบบดิจิทัล การใช้เทคโนโลยีคลาวด์การปรับตัวเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจครับ ซึ่งในยุคนี้นะครับก็จะเป็นการเน้นเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ครับ
ต่อไปหัวข้อที่3นะคะ การนำเสนอสาระสำคัญแนวคิดทฤษฎีภาวะผู้นำค่ะ 1นะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ หลักการสำคัญของทฤษฎีเกรทแมนนะคะ คือการกล่าวว่าบุคคลบางคนค่ะ ที่มีความสามารถที่โดดเด่นและมีพลังมหาศาลนะคะ สามารถมีอิทธิพลในการเปลี่ยนแปลงนักประวัติศาสตร์และสังคมได้ค่ะ แนวคิดนะคะ บุคคลยิ่งใหญ่มีอิทธิพลสูง เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญ ความเฉพาะเจาะจงของบุคคล ผลกระทบในด้านประวัติศาสตร์สังคมเป็นต้นค่ะ 2. คุณลักษณะของผู้นำ ทฤษฎีคุณลักษณะของผู้นำเป็นทฤษฎีทางจิตวิทยาที่หลายคนใช้ในการวิเคราะห์และทำนายความสามารถในการเป็นผู้นำของบุคคล แนวคิดนะคะ คุณลักษณะเป็นสิ่งที่สามารถวัดได้ค่ะ คุณลักษณะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณลักษณะเป็นสิ่งที่สืบทอดความสอดคล้องในหลายสถานการณ์นะคะ เป็นต้น 3. พฤติกรรมของผู้นำ ทฤษฎีพฤติกรรมของผู้นำนะคะ เน้นการศึกษาพฤติกรรม และการกระทำของผู้นำในบทบาททางองค์กรค่ะ เพื่อหาแนวทางที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาทักษะและพฤติกรรมที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้นำ แนวคิด ให้ความสำคัญกับพฤติกรรม การวัดและประเมินพฤติกรรม การจัดการและการจัดทำพฤติกรรมนะคะ เป็นต้นค่ะ ตามสถานการณ์นะคะ ทฤษฎีตามสถานการณ์ เน้นความสำคัญของการปรับตัว และการเลือกทิศทางการดำเนินการขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือบริบทที่เกิดขึ้นค่ะ แนวคิดนะคะ ยอมรับความหลากหลายของสถานการณ์ที่องค์กรมีต่อบทบาทของผู้นำค่ะ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทฤษฎีผู้นำการเปลี่ยนแปลง เน้นที่การสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีผลในองค์กรนะคะ โดยผ่านการกระทำที่แรงจากความปรารถนาของผู้นำในการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร แนวคิด การสร้างวิสัยทัศน์ สร้างความรู้สึกของผู้ติดตาม ส่งเสริมการยอมรับความเสี่ยง สร้างความรับผิดชอบ สร้างการพัฒนาบุคลากร สร้างความกระตือรือร้น
ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่4นะคะ จงให้คำนิยามคำต่อไปนี้ค่ะ คำนิยามของคำว่าคุณภาพนะคะ คุณภาพก็คือมาตรฐานสูงของสิ่งใดๆนะคะ เช่น ผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีความเหมาะสม ประสิทธิภาพและความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ ต่อไปนะคะคำนิยามของคำว่าการจัดการคุณภาพนะคะ การจัดการคุณภาพเนี่ยก็คือกระบวนการที่ผู้บริหารและพนักงานนะคะ ใช้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการนะคะ มีคุณภาพตามเป้าหมาย โดยรวมการวางแผนควบคุม การประเมินผล และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อไปนะคะคำนิยามของคำว่าการควบคุมคุณภาพนะคะ การควบคุมคุณภาพเนี่ยก็คือกระบวนการที่ใช้เพื่อดำเนินการควบคุม และติดตามคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือบริการนะคะ ทั้งในระหว่างกระบวนการผลิตและหลังจากนั้นนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพและตรงตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ค่ะ ต่อไปนะคะคำนิยามของคำว่าการตรวจสอบคุณภาพนะคะ การตรวจสอบคุณภาพเนี่ยก็คือกระบวนการที่ใช้เพื่อตรวจสอบและวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์หรือบริการนะคะ เพื่อตระหนักถึงปัญหาหรือข้อบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้นและทำการแก้ไขเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพสูงสุดค่ะ ต่อไปนะคะคำนิยามของคำว่าการประกันคุณภาพนะคะ การประกันคุณภาพเนี่ยก็คือระบบหรือกระบวนการที่มีเป้าหมายนะคะ ในการสร้างและรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ หรือบริการในทุกระดับนะคะ ตั้งแต่การวางแผน การผลิต การตรวจสอบ และการจัดส่งนะคะ ด้วยการให้ความมั่นใจว่ามีมาตรฐานและข้อกำหนดที่ถูกต้องทุกขั้นตอนค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าการประเมินคุณภาพนะคะ ก็คือกระบวนการที่ใช้เพื่อประเมินและวิเคราะห์ความเหมาะสม และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์หรือบริการนะคะ ตามมาตรฐานและข้อกำหนดที่กำหนดไว้นะคะ โดยจะมุ่งเน้นการวัดผล เพื่อให้ทราบถึงคุณภาพที่ได้จากกระบวนการที่ดำเนินการไปค่ะ ต่อไปนะคะ การจัดการคุณภาพทางองค์กรนะคะ การจัดการคุณภาพทางองค์กรเนี่ยก็คือการสร้างและบำรุง รักษาวัฒนธรรมที่เน้นคุณภาพในทุกระดับขององค์การนะคะ โดยจะรวมการปฏิบัติที่มุ่งหวังให้ผลิตภัณฑ์และบริการเนี่ยมีคุณภาพที่สูงสุดนะคะ ส่งมอบความพึงพอใจให้กับลูกค้าและพัฒนากระบวนการทำงาน เพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อที่ 5 นะคะนำเสนอกระบวนการจัดการคุณภาพและอธิบายกระบวนการมาพอสังเขปนะคะ กระบวนการจัดการคุณภาพนะคะ ก็จะมี 4 ขั้นตอนนะคะ ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ 1. การวางแผนนะคะก็คือ plan นะคะกำหนดเป้าหมาย แผนการจัดการและกำหนดวิธีการวัดคุณภาพนะคะ 2. การทำงานดู การดำเนินการตามแผนที่กำหนดและรวบรวมข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ 3. การตรวจสอบเช็ค ตรวจสอบผลลัพธ์ตามข้อมูลที่รวบรวมพิจารณาการประเมินคุณภาพ 4. การปรับปรุง X นะคะทำการปรับปรุงกระบวนการตามความต้องการเพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีความคุณภาพสูงนะคะ
หัวข้อที่ 6 นะคะ นักศึกษาคิดว่าการจัดการคุณภาพเนี่ยมีคุณค่าหรือประโยชน์ต่อองค์กรหรือไม่อย่างไรนะคะ การจัดการคุณภาพนะคะมีประโยชน์ต่อองค์กรในหลายด้านค่ะ 1. มาตรฐานสูงขึ้นนะคะ ช่วยในการสร้างและรักษามาตรฐานคุณภาพที่สูงขึ้นทำให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยมีคุณภาพค่ะ 2. พัฒนาการตลาด การมีคุณภาพที่ดีเนี่ยช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการตลาดเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน 3. ลูกค้าพึงพอใจ การตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าและให้บริการที่มีคุณภาพสูงเนี่ยจะทำให้ลูกค้ามีความพึงพอใจค่ะ 4. ลดข้อบกพร่อง การจัดการคุณภาพเนี่ยจะช่วยพบและแก้ไขปัญหาหรือข้อบกพร่องในกระบวนการผลิต 5. การเพิ่มประสิทธิภาพ การปรับปรุงกระบวนการทำให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายค่ะ 6. การบริหารความเสี่ยง ช่วยลดความเสี่ยงทางธุรกิจ โดยการตรวจสอบและบริการความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพ 7. ทีมทำงานที่มีประสิทธิภาพ การเน้นคุณภาพจะช่วยสร้างวัฒนธรรมที่เน้นการทำงานร่วมกันและการพัฒนาพนักงานค่ะ กลุ่มที่ 3 ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ